คลิปนี้เรามาเที่ยวบ้านขุนช่างเคี่ยนนะครับ เป็นบ้านของชนเผ่าม้งนะฮะ อันนี้นะครับจุดชมวิวนะส่วนที่สูงที่สุดในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มองในหมู่บ้านนะบ้านเขาก็จะเป็น slope เหมือนกับบ้านในภูเขาทั่วไปนะฮะ อันนี้นะครับบ้านเรือนเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นักท่องเที่ยวจะมาที่นี่ก็ตอนที่ว่าดอกซากุระเมืองไทยบานนะครับ ก็คืออยู่ก่อนที่จะถึงนี่นะครับ ก็อยู่ที่ศูนย์วิจัยเกษตรขุนช่างเคี่ยนนั่นเอง ในหมู่บ้านก็มีนะ เห็นไหมครับ ที่ออกแดงๆนะฮะก็มีปะปลายนะ แต่ตอนนี้ที่ผมไปนะครับ หมดฤดูไปแล้วนะครับ ปีนี้เขาบานเร็วนะครับเขาบานประมาณ สอง อาทิตย์นะเขาบานตั้งแต่เดือนธันวาแล้วนะครับ ผมไปเดือนมกรานะฮะนี่นะครับศูนย์วิจัยการเกษตรขุนช่างเคี่ยนนะฮะที่เขามาถ่ายดอกซากุระนะฮะตอนนี้เป็นสีเขียวหมดแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าปีนี้เขาบานเร็วนะครับ แล้วเขาก็ร่วงเร็วก็แตกใบอ่อนหมดแล้วนะครับ มาครั้งนี้นะครับผมได้เช่ามอเตอร์ไซค์มานะ แล้วต่อไปเราก็จะไปที่ งานท่องเที่ยวฤดูหนาวของอบจนะฮะเขาบอกว่าจากนี้ไปนะ ถ้าเราลงอีกทางหนึ่งแค่ สิบเจ็ด กิโล แต่ถ้าเรากลับทางดอยสุเทพนะครับ สามสิบเอ็ด กิโลนะฮะผมก็เลยอยากจะไปทางลัดนะครับ โคตรลำบากเลยนะฮะรถมอเตอร์ไซค์ยังโคตรลำบาก รถยนต์เนี่ยลงไม่ได้แน่นอนนะครับ ตอนนี้ผมก็มานั่งที่ร้านกาแฟนะครับ เพื่อกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้มื้อเที่ยงพอดีนะครับ อันนี้ก็คือวิวที่ร้านกาแฟเห็นไหมครับ
เขาเป็นอย่างนี้เองเห็นไหมครับ
ดอกซากุระเขาจะเป็นแบบนี้นะครับพอเขาแตกใบอ่อน
เขาแตกใบอ่อนแล้วก็
ใบอ่อนก็จะมีดอกอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ค่อยเห็นดอกแล้วนะครับไม่สวยแล้วแบบนี้
ดอกเขาก็จะร่วงเขาก็จะไม่เห็นครับ อันนี้ผมถ่าย
ตรงนี้นะครับเป็นร้านกาแฟยอดฮิตที่สุดแล้วนะครับ ผมก็มานั่งอยู่พักหนึ่งนะฮะมาพักเหนื่อยนะครับ เพราะว่าผมอะไปถึงตรงนี้อะผมไล่เที่ยวมาตั้งแต่วัดพระธาตุดอยสุเทพภูพิงราชนิเวศหมู่บ้านดอยปุย แล้วก็ที่กางเต็นท์ดอยปุยถึงจะมาถึงขุนช่างเคี่ยนนะครับ ซึ่งคลิปท่องเที่ยวของผมนะครับ ผมจะแยกเป็นที่ที่ๆไปนะครับ และผมใส่ไว้ในช่องแล้วนะครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าไม่มีซากุระนะแต่ผมก็อยากเห็นขุนช่างเคี่ยนมานานนะครับว่าความเป็นอยู่เขายังไงนะเราก็ได้รู้วิถีชีวิตของเขานะครับ ก็เป็นแบบนี้นะฮะก็มีถนนเล็กๆในหมู่บ้านนะครับ ก็เหมือนกับหมู่บ้านชนเผ่าทั่วไปที่อยู่บนเนินเขานั่นเองนะฮะบ้านก็จะ slope ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ บ้านก็ไม่ใช่เป็นที่ราบนะฮะนี่คือป้ายหมู่บ้านนะครับ ก่อนที่จะถึงในหมู่บ้านนะครับ ถ้าเราไปทางขวามือนะ ที่ผมบอกว่าทางลำบากแต่ออกที่อบจได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ